อรุณสวัสดิ์ธรรมะ เจ้า ผู้เดินทางมาถึงครึ่งหนึ่งของชีวิต ในวัยหนุ่มสาว เจ้าอาจมัวแต่วิ่ง วิ่งแข่งกับโลก วิ่ง จนเสียงภายนอกมันดัง กลบเสียงภายในของเจ้าจนสิ้น แต่บัดนี้ เมื่อกายเริ่มล้า ใจจึงเริ่มช้าลง และเมื่อเจ้าหยุดวิ่ง เจ้าจึงเริ่มฟัง เจ้ากำลังได้ยินเสียงกระซิบที่เรียกให้เจ้าหวนกลับมา กลับมาดูสิ่งที่เคยทำ ดูคำที่เคยพูด จิตของเจ้าเปรียบเหมือนภาชนะใส่น้ำ ตลอดมา เจ้าเขย่ามันไม่หยุด ด้วยความอยาก ความโกรธ และความกลัว น้ำจึงขุ่นคลัก มองไม่เห็นสิ่งใด บัดนี้ เมื่อเจ้าหยุดเขย่า ตะกอนแห่งกรรมจึงค่อยๆตกตะกอนนอนก้น นี่คือครั้งแรกที่เจ้าเพิ่งเริ่มเห็นมัน หากเจ้าปรารถนาจะเข้าใจตะกอนเหล่านี้ให้ลึกซึ้ง ว่ามันมาจากไหน และจะอยู่กับมันอย่างไร จงกดติดตามไว้ และกลับไปฟังคำบทเต็มได้ที่ช่องของข้า จงรู้เถิด วัยห้าสิบจึงไม่ใช่ความถดถอย แต่มันคือประตูที่เปิดสู่โลกภายใน มันคือสัญญาณที่จักรวาลปลุกเจ้าให้ตื่น เพื่อมาดูความจริง ตื่น เพื่อเริ่มต้นวัฏจักรใหม่ ด้วยความเข้าใจ